บรรยากาศเชียงคานยามมื้อแลงถนนบ้านไม้ร้อยปีพี่น้องเอ๋ยถนน เลาะเลยโอ้แม่นถนนคนเดินคนเดินเชียงคานครับถนนคนเดินเชียงคานพี่น้อง นี่นะ ถนนนางฟ้าค่ะ นางฟ้าเดินแบบนั้นทีละคนเลยค่ะ เลิศค่ะ โอ้ โหพี่น้องห้อย ปาดกว่าสิจับเลี้ยงกันได้เนี่ย
ตะเวนเนี่ย
กว่าสิได้แต่ละไม้เนี่ยบ่เสียเวลาโดนเติบติ ปา
จ้าไม้ละห้านาที
ด มันจงเติบเนาะไม้เท่าได้เลยไหม
ไม้ละยี่อันนี้สิบบาทจ้ะ
อันนี้ดิ
อันนี้ยี่สิบ
โอ้ยกว่าสิได้ไม้หนึ่งไอ้หอยแม่ก็เอ่ย บ่แม่นเสียบมือจนบ่แห้งพุ่นติ
แอน
<laughs> งามจริงเนาะงานปานีตพี่น้องงานปานีต ข้าวจีพี่น้องสวัสดีข้าวจีเชียงคานครับ ข้าวจีถนนคนเดินเชียงคานโอ้ยหอมห่วยห่วย
จ้าหอมจ้า
หอมจนฮอดเมืองเลยพุ่นก็ก็เลยนำมา
จ้า
<laughs> นะ เออวันราชการก็เปิดเด้อพี่น้องเขาเข้าใจว่ามีแต่เสาร์อาทิตย์วันราชการก็คนหลายอยู่ก่อนนี้นะ เนาะไข่นกกระทา อืมหอมห่วยห่วยพี่น้องมีแต่แนวหอมแท้วะ อืม แล้ววันธรรมดาสินี้คนหลายบ่ ก็ประมาณนี้ติ อืมแล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะครับผม
เยอะค่ะ
พอได้อยู่เนาะอืมเสาร์อาทิตย์พอได้อยู่แต่ว่าวันราชการก็สิประมาณนี้ ข้อยก็มักย่างส่ำนี้ล่ะคนหลายๆมันย่างยากพี่น้อง มันซะได้บุ นี่นะเอาส่ำนี้นะเอาส่ำนี้นะ อืม
สวยไหม
งานปานีตงานละเอียดเนาะ
งามบ่คะ งามละเอียดมากเลยนะคะ
เอออืมปานนะ
ดูเขาเรียงสิ
ชาติที่แล้วเห็นงานอยู่วังบ่เหรอ
นี่
มางามคักแท้
สว่างสว่าง
แม่น ขายดีบ่
อันบ่ค่อยได้ค่ะ
วันละวันธรรมดาคนน้อยเนาะ
จ้าแล้วก็ฝนตกแดด
อืมฝนตกแน่
เลิศมากเรียงสวยมากค่ะชนะเลิศ
แนว เสียผ้าพี่น้องเสียผ้า นี่ ของฟักของตน ของกินก็มีมากของฟักกันลิมีหลายนี่นะ อืมสอบถามราคาห้องพักได้ริมฝั่งโขงนี่วิวงามจังก็ เดี๋ยวนี้ห้องพักก็บ่แพงพี่น้องเชียงคานนะ โอ้อีพอเป่าคุยอะ หมูสเตะ กองละเขาได้นี่นะ
กล่องละหกสิบจ้า
กองละหกสิบ ไปบ่ไปนำบ่มื้ออื่นนะ
โอ้บ่วางไปค่ะเฝ้ายายยาย
เออวันละวันธรรมดาก็หอได้ค่ายอยู่ติครับผม
ก็พอพอได้ค่ายอยู่
อืม
อ่า อันเด็กคนจะมาซื้อนี่
เออคนก็มาเรื่อยๆอยู่เนาะวันราชการก็หลายอยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่เสาร์อาทิตย์แห่งสิขายดีเนาะ
จ้ะได้มื้อมื้อเสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยมี
อืมโอ้มีห้องพักพร้อม
มีค่ะ
อืมติดโค้งอย่างดีนี่ติ
จ้ะ
อยู่เฮียนเฮานี่ติครับผม
แม่นอยู่เฮือนเฮานี่แหละแต่อยู่ด้านหลัง
โอ้ สุดยอดสุดยอด อืมเมียงพี่น้อง แม่ค้าเบิ่งยังเนาะแม่ค้าเบิ่งยังคือเบิ่งหึงเบิ่งหึงยิ้มแท้เนาะ
เบิ่งหมอลำให้หน่อยสาวน้อยเพชรเป็น
เบิ่ง เออเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> โอ้ครับ นะเสียหากะลายก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ห้องเก่าก็มี อืม ของเก่าครับของเก่า คุณนะ ผู้ใหญ่ต่อ กับบ่าวไห่ไต มาพอกันอยู่นี้พี่น้อง